สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ PODCAST ของในไลฟ์ ThaiWikiHow ครับ และใน PODCAST นี้นะครับ ผมก็จะขอพาทุกท่านนั้นไปสำรวจโลกแห่งพุทธศาสนากันครับ เจาะลึกคำสอนสุดล้ำอย่างอนัตตาที่แปลว่าไม่ใช่ตัวตน แหม ช่วงนี้นะครับ กระแสวงการพุทธศาสนาเราเนี่ย มันก็ลุกโชนดีจริงๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าติดอยู่เรื่อยๆเลยทีเดียว และก็ดูเหมือนว่าบรรดา เอฟ ซี แต่ละฝั่งนั้นก็พร้อมเหลือเกินครับที่จะสาดน้ำมันเข้าไปในกองไฟ เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเจาะลึกกันดีกว่าครับว่าอนัตตาที่แปลว่าไม่มีตัวตนน่ะมันคืออะไรกันนะ มันหมายความว่ายังไงกันแน่ ง่ายๆเลยครับ พระพุทธเจ้าท่านก็สอนว่า แท้จริงแล้วอ่ะเราไม่ใช่ร่างกาย ไม่ใช่จิตวิญญาณ ไม่ใช่แม้แต่ความคิด หรือความรู้สึกใดๆทั้งสิ้นครับ เอ้า แล้วเราเป็นอะไรล่ะทีนี้น่ะ นี่แหละครับปริศนาธรรมที่เราจะมาหาคำตอบกัน แล้วทีนี้นะครับ บางท่านนั้นก็อาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่า เอ้า แล้วภพหน้าล่ะ ชาติหน้าล่ะ ถ้ามันไม่มีตัวตนน่ะ แล้วใครกันล่ะ ที่จะไปเกิดใหม่ ใครล่ะ ที่จะเป็นคนรับผลกรรมดี ผลกรรมชั่ว คำตอบก็คือ มันไม่มีเลยครับ พระพุทธเจ้าน่ะสอนว่าการเวียนว่ายตายเกิดนั้น มันมีอยู่จริงใช่ไหมครับ แต่ไม่มีตัวตนใดๆ ที่วนเวียนอยู่ในวัฏสงสารนี้ ท่านผู้ชมอาจจะเริ่มงงๆแล้วใช่ไหมครับ ฟังดูมันเหมือนจะขัดแย้งกันเองยังไงชอบกลนะครับ แต่พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้เช่นนั้นจริงๆครับ ท่านยังบอกอีกนะครับว่า การที่เราเข้าใจในเรื่องของอนัตตา เข้าใจว่าเราไม่ใช่ใคร ไม่ใช่ตัวตนใดๆนี่แหละครับ มันคือกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่การดับทุกข์อย่างถาวร เอาละครับ ท่านผู้ชมพร้อมกันหรือยังครับ ที่จะออกเดินทางไปค้นหาคำตอบของคำถามที่ว่าเราคือใคร ไปพร้อมๆกับผมครับ ในไลฟ์ ThaiWikiHow ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็เตรียมตัวเตรียมใจ แล้วไปลุยกันเลยครับ หลังจากที่เราได้พูดกันไปคร่าวๆแล้วใช่ไหมครับว่าเราอ่ะไม่ใช่ใครที่ไหน ทีนี้เรามาดูกันต่อดีกว่าครับแล้วไอ้เจ้าไม่ใช่ใครที่ไหนเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ในทางพุทธศาสนานะครับ มันจะมีคำสอนสำคัญที่อธิบายเรื่องนี้เอาไว้นั่นก็คือ เรื่องของเบญจขันธ์หรือขันธ์ห้านั่นเองครับ ก่อนจะไปถึงขันธ์ห้านั้นเรามาทำความรู้จักกับพระพุทธเจ้ากันก่อนนะครับ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่ากว่าที่พระพุทธเจ้านั้นจะตรัสรู้ได้ ท่านต้องผ่านการบำเพ็ญเพียรอย่างหนักหน่วงขนาดไหน มีช่วงหนึ่งนะครับที่พระองค์นั้นทรงบำเพ็ญทุกอากัปกิริยาครับ มันก็คือการทรมานตัวเองนั่นแหละครับ พูดง่ายๆนะด้วยวิธีการต่างๆ เช่น การรับประทานข้าววันละเม็ดบ้าง อดอาหารบ้าง อดน้ำบ้างนะครับ นอนบนกองหนามบ้าง หรือไม่ก็รับประทานอุนจิวัวอ่อนบ้างนะครับ จนร่างกายเนี่ยผอมแห้งเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกเลยครับ เดินชนอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ล้มไปกองกับพื้นได้แล้ว แต่ถึงแม้ท่านนะครับจะทรมานตัวเองจนแทบจะเอาชีวิตไม่รอดก็ตามครับ พระพุทธองค์น่ะก็ยังไม่สามารถจะพบหนทางแห่งการดับทุกข์ได้ ท่านก็เลยเปลี่ยนวิธีการใหม่ๆครับ หันมาฝึกสมาธิแทน และในที่สุดท่านก็ตรัสรู้ใต้ต้นโพนั่นนะครับ การบำเพ็ญทุกกิริยาของพระพุทธเจ้าน่ะแม้จะไม่ใช่หนทางที่ถูกต้องใช่ไหมครับ แต่ว่ามันก็ทำให้ท่านนะครับ ได้ค้นพบสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือ จิตของเรานี่แหละครับ ว่ามันมีพลังมหาศาล พลังแห่งสมาธิที่มันเกิดจากการฝึกฝนอย่างหนัก มันก็ทำให้พระองค์นะครับ สามารถมองเห็นจิตใจของตัวเองได้อย่างทะลุปรุโปร่ง เหมือนกับเราอ่ะมีกล้องจุลทรรศน์ครับ ที่ส่องเห็นสิ่งเล็กๆได้อย่างชัดเจน พระพุทธองค์นะครับก็ใช้เวลาหลายปีเลยนะครับ ในการศึกษาจิตใจของตนเองนี่แหละครับ จนในที่สุดแล้วท่านก็ได้พบความจริงอันยิ่งใหญ่ครับ นั่นก็คือ สิ่งที่เราเรียกว่าตัวตนเนี่ย ตัวเราอ่ะ ของเรานะครับ ฉันเนี่ยของกูเนี่ย ตัวกู กูเนี่ยครับ จริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ได้เป็นแก่นสารอะไรเลยนะครับ แต่มันประกอบขึ้นมาจากองค์ประกอบห้าอย่างที่เราเรียกกันว่าเบญจขันธ์ห้าหรือขันธ์ห้านั่นเอง คำว่าขันธ์ในภาษาบาลีแปลว่ากลุ่มหรือกองก็ได้เหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชมลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนกับเราครับ มีไม้ห้าแท่งครับ เอามามัดรวมกันไว้เป็นกำๆแล้วใช่ไหมครับ ไอ้เจ้าไม้ห้าแท่งที่เอามัดรวมกันเนี่ย มันก็คือขันธ์ห้านะครับ ส่วนไม้แต่ละอันน่ะ มันก็จะคือส่วนประกอบของแต่ละขันธ์นะครับ แล้วขันธ์ห้าน่ะ มันมีอะไรบ้างล่ะนะครับ มันก็จะมีดังนี้เลยครับ มีรูปซึ่งหมายถึงร่างกายของเรา รวมไปถึงสิ่งต่างๆที่มีรูปร่างรูปสัมผัสได้นะครับ เช่นโต๊ะเก้าอี้ บ้านรถยนต์ต้นไม้ภูเขา แล้วก็หลายๆอย่างเลยครับ ก็เป็นรูปนั่นแหละครับ ทีนี้เวทนานะครับ เขาจะหมายถึงความรู้สึกต่างๆครับ ที่มันเกิดขึ้นกับเราครับ ความรู้สึกแบบสุขทุกข์เฉยๆอะไรอย่างนี้นะครับ คือความรู้สึกนั่นนะครับ สัญญาเนี่ยก็จะหมายถึงการจำได้หมายรู้เช่น เฮ้ย ฉันจำหน้าคนนี้ได้นะ ฉันจำกลิ่นได้ จำรสชาติ จำเสียงได้นะครับ สังขารเนี่ยก็จะหมายถึงความคิดปรุงแต่งต่างๆครับ ที่เกิดขึ้นในใจของเรา วิญญาณนั้นหมายถึงความรับรู้ครับ เช่นการมองเห็น การได้ยิน การได้กลิ่นนะครับ การลิ้มรสครับ รวมไปถึงการสัมผัสทางร่างกายอีกด้วยนะครับ แล้วขันธ์ทั้งห้านี้น่ะ มันก็จะทำงานร่วมกันครับ เห็นไหมครับ มันจะร่วมกันอยู่อย่างนี้นะครับ เป็นเซอร์เคิล เป็นการหมุนแบบลุบๆๆกันอยู่อย่างนี้นะครับ ทีนี้ลองนึกภาพนะครับว่าเราน่ะกำลังรับชมวิดีโอ เออ เอาเป็นวิดีโอของนี่นะครับ แม่ค้าขายส้มตำแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ พอพูดถึงแม่ค้าขายส้มตำเนี่ย ทุกคนก็จะนึกภาพออกเลยใช่ไหมครับ ในคลิปเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นแม่ค้าคนหนึ่งครับกำลังตำส้มตำอยู่ในครัว ป๊อกป๊อกป๊อกเลยครับ โอ้โห หน้าตาเนี่ยก็ดูแจ่มใสเลยครับ แม้จะไม่สวยเท่ากับดาราฮอลลีวูดก็ตามครับ แต่เธอก็ดูมีเสน่ห์แบบไทยๆไปนะ ผิวแทนผมดำครับ แหม ยิ้มแย้มแจ่มใส เราอะมองเห็นภาพสดใสของมะละกอพริกมะเขือเทศ แล้วก็เห็นน้ำปลาร้าที่กำลังเดือดปุดๆได้ยินเสียงครกดังปอกปอกปอกเลยนะครับแหมเล่นเอาน้ำลายสอเลยทีเดียว ส่วนหนึ่งของเราอ่ะรู้สึกใช่ไหมครับว่าเราอ่ะกำลังรับชมคลิปนี้อยู่เอาละครับทุกท่านลองชมนี่นะครับ มีใครน้ำลายแตกกันบ้างเนี่ย แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะ นี่นะครับแต่ในขณะเดียวกันน่ะเราก็รู้สึกเหมือนกับว่าเราอ่ะได้เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์จริงๆอย่างนั้นแหละ ได้กลิ่นส้มตำได้กลิ่นมะม่วงเห็นไหมครับเนี่ย ได้ยินเสียงแม่ค้าพูดด้วย แหมสัมผัสได้ถึงบรรยากาศภายในครัวเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราอ่ะลองพิจารณาดูดีๆครับเราก็จะเห็นนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยมันเป็นแค่ แสงบนหน้าจอเท่านั้นเองครับทุกท่าน จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลยครับ มันเป็นเพียงแค่พิกเซลเล็กๆหลายๆพิกเซลเรียงต่อกันแต่ละพิกเซลเนี่ย ก็ประกอบไปด้วยแสงสีสามสีครับนั่นก็คือสีแดงสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินเท่านั้นเอง การผสมผสานของแสงสามสีนี่นะครับมันทำให้เราอ่ะเห็นภาพแม่ค้าเห็นส้มตำเห็นครัวเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในคลิปนี้ใช่ไหมครับ ไม่มีแม่ค้าไม่มีส้มตำไม่มีครัวจริงๆหรอกแล้วมันก็ไม่มีอะไรเลยครับนอกจากแสงสีสามสีนี่นะครับที่มันรวมตัวกันขึ้นมาเนี่ยครับทุกท่าน เนี่ยมันเป็นเหมือนกับมายากลเลยนะครับท่านผู้ชมแสงสามสีเนี่ยมันหลอกตาเราให้เห็นสิ่งต่างๆที่มันจริงๆแล้วอ่ะมันไม่มีอยู่เลยหรือว่ามันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กำลังดำเนินไปด้วยนะครับ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับขันธ์ห้านะครับใจเย็นนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังครับพระพุทธเจ้านะครับท่านก็สอนว่าตัวตนเป็นเพียงแค่ความรู้สึกหลอกๆที่มันเกิดขึ้นจากการทำงานร่วมกันของส่วนประกอบห้าอย่างคือรูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณตามที่ได้อธิบายไปข้างต้นนะครับมันจะเหมือนกับแสงสามสีที่หลอกตาของเราให้เห็นภาพของแม่ค้าขายส้มตำทั้งที่จริงแล้วอ่ะไม่มีอะไรเลยครับถ้าเราลองพิจารณาดูดีๆนะครับเราก็จะพบว่าเออมันไม่มีส่วนไหนในประสบการณ์ของเราเลยนะที่เป็นตัวตนที่แท้จริงได้อะไม่ว่าจะเป็นรูปหรือร่างกายของเรามันก็ดันไม่เที่ยงครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเวทนาหรือความรู้สึกน่ะมันก็จะแปรเปลี่ยนไปมาใช่ไหมครับสุขบ้างล่ะทุกข์บ้างล่ะสัญญาหรือความจำนั้นมันก็จะเลือนลางหายไปตามกาลและเวลาสังขารหรือความคิดปรุงแต่งนะครับมันก็จะเกิดขึ้นแบบไม่หยุดนิ่งส่วนวิญญาณหรือการรับรู้มันก็จะผันแปรไปตามสิ่งเร้านั่นเองครับแล้วอะไรล่ะครับคือตัวตนที่แท้จริงของเรา พระพุทธเจ้านะครับ ท่านก็ตรัสว่าไม่มีครับ สิ่งที่เรียกว่าตัวตนนั้นน่ะ มันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาที่เกิดขึ้นจากการปรุงแต่งของขันธ์ทั้งห้าเท่านั้น ลองถามใจตัวเองดูดีๆสิครับว่า หนึ่งในประสบการณ์ทั้งหมดของเราอ่ะ มันมีอะไรบ้างครับที่อยู่นอกเหนือไปจากขันธ์ห้า แล้วเราจะหาตัวตนที่แท้จริงของเราอ่ะ เจอได้จากที่ไหน ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนแล้วเป็นแต่ส่วนหนึ่งของขันธ์ห้าเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง เป็นอาณาจักรครับของส่วนประกอบต่างๆอ่ะ ร่างกาย ความรู้สึก ความคิด ความปรารถนาแล้วก็จิตสำนึก สิ่งเหล่านี้น่ะ มันคือสิ่งที่เรารับรู้ครับว่าเป็นตัวเรา แต่ถ้ามันเป็นของเราจริงๆแล้ว ใครล่ะครับ เป็นเจ้าของสิ่งเหล่านี้ คุณเหรอ ใครเป็นคนควบคุมร่างกายของเรา ใครเป็นคนรู้ถึงความรู้สึกอารมณ์ต่างๆครับ ใครเป็นคนที่คิดตามความคิดต่างๆ ใครเป็นคนที่ปรารถนาครับ เป็นคนที่อยากได้ในสิ่งต่างๆไง ใครเป็นคนที่รับรู้ถึงจิตสำนึกของเราครับ ถ้าเป็นของเราอ่ะ คำตอบสำหรับคำถามเหล่านี้น่ะ มันไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับ มันชัดเจนมากๆอยู่แล้ว นั่นก็คือตัวเรานั่นเองครับ แต่ถ้าคุณตอบแบบนี้ แสดงว่าคุณไม่ได้ตั้งใจฟังนะครับ มันเป็นความรู้สึกที่ฝังรากลึกอยู่ในสัญชาตญาณของเราใช่ไหมครับ ว่าเราอ่ะมีตัวตนอยู่จริงๆ แต่พระพุทธเจ้าน่ะ ท่านจะบอกครับว่า บีคูบีคูนะครับ ใจเย็นๆก่อน ดูก่อนนะครับ อย่าเพิ่งด่วนสรุป คุณกำลังถูกหลอกอยู่ ท่านผู้ชมครับ อาจจะเริ่มรู้สึกงงๆแล้วใช่ไหมครับว่า อะไรของมันวะ มันพูดอะไรของมันเนี่ย ใจเย็นก่อนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ แล้วค่อยๆคิดนะครับ ค่อยๆฟังตามกันไปนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมลองนึกภาพถึงแม่น้ำสายหนึ่งนะครับ แม่น้ำสายนี้นั้นมันไหลไปเรื่อยๆเลยครับ ไม่มีวันหยุดนิ่ง บางครั้งนั้นมันก็ไหลเชี่ยว บางครั้งน่ะมันก็ไหลเอื่อย บางครั้งนั้นมันก็ใสสะอาดซะอย่างนั้นแหละ และบางครั้งครับ มันก็ขุ่นซะอย่างนั้นแหละ มีควายลงไปเล่น แม่น้ำสายนี้น่ะมันก็เปรียบเสมือนกับขันธ์ห้าของเรานี่แหละครับ ที่มันไหลเวียนเปลี่ยนแปลงเอื่อยๆไปเรื่อยๆครับ ไม่มีที่สิ้นสุดเลย พระพุทธองค์น่ะท่านก็มองเห็นโลกแบบนี้เลยครับ ท่านมองเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยงครับ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นวัฏจักร ไม่มีตัวตนที่แท้จริง มันเหมือนกับแม่น้ำที่ไม่มีวันหยุดนิ่ง เวลาที่ขันธ์ห้ามารวมตัวกันใช่ไหมครับ คนทั่วไปก็มักจะพูดว่าคนเกิดแล้ว แล้วพอขันธ์ห้าน่ะมันแยกออกจากกันใช่ไหมครับ ก็จะพูดว่าคนตาย แล้วพอขันธ์ห้ากลับมารวมตัวกันใหม่ก็จะพูดว่าคนเกิดใหม่ แต่พระพุทธเจ้านะครับ ท่านจะบอกว่ามันไม่มีคนที่ไหนหรอกครับ มาตายหรือมาเกิดใหม่หรอกครับ มันมีแต่ขันธ์ห้าที่ไหลเวียนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเท่านั้นแหละครับ พระพุทธเจ้าน่ะท่านไม่ได้ห้ามไม่ให้เราใช้คำว่าคนหรือตัวตนนะครับ เพราะท่านรู้ครับว่าในชีวิตประจำวันของเราอ่ะเรายังจำเป็นต้องใช้คำเหล่านี้เพื่อสื่อสารกันอยู่ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันไม่มีแม่ค้าส้มตำไม่มีพระพุทธเจ้า ไม่มีผม แล้วก็ไม่มีท่านผู้ชม ไม่มีใครเลยครับ มีแต่ขันธ์ห้านี่นะครับที่มันไหลเวียนกันอยู่เรื่อยๆตลอดเวลาเนี่ย เราทุกคนน่ะเป็นเหมือนกับสายน้ำไหลไปตามเส้นทางของตัวเอง บางครั้งน่ะก็มาบรรจบกัน บางครั้งก็แยกออกจากกันครับ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะก็คือน้ำเหมือนกันครับท่านผู้ชม ที่ผมอธิบายมาทั้งหมดเนี่ย ทุกท่านนั้นอาจจะรู้สึกว่ามันซับซ้อน ยากที่จะเข้าใจใช่ไหมครับ ผมก็เข้าใจนะครับ เพราะว่าจิตใจของมนุษย์เราอ่ะมันฟุ้งซ่าน เดี๋ยวก็คิดนู่น เดี๋ยวก็คิดนี่ใช่ไหมครับ มันก็เลยยากครับที่จะเข้าใจในเรื่องของอนัตตาได้ง่ายๆ คนส่วนใหญ่มักจะยึดติดว่าร่างกายนี้ จิตใจนี้ ความรู้สึกนี้ เป็นตัวเรา แล้วเราก็แบ่งแยกตัวเองออกจากคนอื่น จากโลกภายนอก แต่พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าความคิดแบบนี้นะครับ ที่มันเป็นต้นเหตุของความทุกข์ เพราะอัตตาหรือตัวตนที่เราไปยึดติดเนี่ยนะครับ มันไม่เที่ยงครับ วันหนึ่งเนี่ยมันต้องเปลี่ยนแปลงไป ต้องแตกสลาย ถ้าเราไปยึดติดกับมันมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งทุกข์มากขึ้นเท่านั้นครับ และนี่นะครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลนะครับ เป็นเหตุและปัจจัยน่ะทำให้สารเคมีในสมองของแต่ละคนนั้น มันไม่เท่ากันนั่นเองครับ บางคนที่ยึดติดมากหน่อย ก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีคุณค่าครับ ในขณะที่บางคนน่ะก็เริ่มเรียนรู้ในการที่จะปล่อยวางกันไปแล้ว แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทิ้งทุกอย่างนะครับ เขาก็จะรู้สึกว่าชีวิตของพวกเขาอ่ะมันมีความสุขขึ้นมาซะอย่างนั้นแหละ ท่านผู้ชมครับ คราวนี้เรามาลองคิดกันเล่นๆดูนะครับ สมมติว่ามีคนมาถามเรานะครับว่าตัวตนคืออะไร เราจะตอบเขายังไงครับท่านผู้ชม บางคนนั้นอาจจะตอบว่า ตัวตนก็คือร่างกายของเรานี่แหละ ใช่หรือเปล่าครับ แต่ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะพอเราตายไปแล้วร่างกายก็สลายไป ตัวตนของเรานั้นก็หายไปด้วยสิ แบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมล่ะครับ บางคนอาจจะตอบว่า ตัวตนก็คือจิตใจของเรา ความรู้สึกนึกคิดของเราครับ แต่ถ้ามันเป็นแบบนั้นน่ะ เวลาที่เราโกรธ เวลาที่เราเสียใจหรือมีความสุข แสดงว่าตัวตนของเรา มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆสิ ไม่มีแก่นสารอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย เป็นคนไร้หลักลอยใช่ไหม มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับ บางครั้งอ่ะ ก็อาจจะตอบว่า ตัวตนน่ะมันคือความทรงจำของเรา คือประสบการณ์ของเรา แต่ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ สมมตินะครับ ถ้าเราแก่ตัวลงไปแล้วเกิดอัลไซเมอร์หรอครับ แล้วความจำเสื่อมลงไปหรือลืมอะไรอย่างเงี้ย มันก็หมายความว่าตัวตนของเรา มันก็หายไปอีกสิ แบบนี้มันก็ดูไม่ค่อยจะ make sense เท่าไหร่ใช่ไหมครับ ไม่สมเหตุสมผลเลย แล้วตกลงอ่ะ ตัวตนของเราอ่ะ มันคืออะไรกันแน่ครับทุกท่าน พระพุทธเจ้านะครับก็สอนไว้นะครับว่า ไม่มีสิ่งใดครับในขันธ์ห้าที่เป็นตัวตนที่แท้จริงได้เลย เพราะอะไรเนี่ยเหรอครับ ท่านให้เหตุผลไว้สองข้อนะครับ ข้อแรกเลยก็คือ มันไม่มีสิ่งใดในขันธ์ห้าที่เราควบคุมได้อย่างแท้จริง ร่างกายของเราเราก็ควบคุมไม่ได้ครับ อยากจะให้มันแข็งแรง สุขภาพดี มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปซะอย่างนั้นแหละครับ ความรู้สึกของเราอ่ะ เราก็ควบคุมมันไม่ได้ครับ อยากจะให้มันมีความสุขตลอดเวลา มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ ความคิดของเราเราก็ควบคุมมันไม่ได้ เดี๋ยวก็คิดนู่น เดี๋ยวก็คิดนี่นะครับ แหม ฟุ้งซ่านไปเรื่อยๆเลยครับ ตามกำลังจิตของแต่ละคนนั่นแหละครับ ข้อสองก็คือ ไอ้ขันธ์ห้าเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงครับ ไม่ใช่ สิบเอ็ดโมงนะ ก็คือว่ามันจะเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปครับ ร่างกายของเราอ่ะ ตอนเด็กๆใช่ไหมครับ มันจะแข็งแรง แล้วถ้าเกิดว่าเราอ่ะแก่ตัวลงไปแล้ว เซลล์ในร่างกายนั้น มันก็จะอ่อนแอลงไปเรื่อยๆซะอย่างนั้นครับ ความรู้สึกของเรา เดี๋ยวก็ดีใจ เดี๋ยวก็เสียใจ ความคิดของเราอ่ะ เดี๋ยวก็คิดอีกอย่าง เดี๋ยวก็คิดอีกอย่างใช่ไหมครับ คิดไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ แล้วถ้าตัวตนของเรานะครับ มันเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งในขันธ์ห้า มันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆใช่ไหมล่ะครับ แล้วแบบนี้น่ะ เราจะเป็นตัวตนที่แท้จริง ได้ยังไงล่ะครับท่านผู้ชม เห็นไหมล่ะครับว่า ยิ่งเราอ่ะ พยายามจะตอบว่าตัวตนคืออะไรอ่ะ เราก็ยิ่งงง ยิ่งสับสน เพราะจริงๆแล้วอ่ะ มันไม่มีคำตอบในภาษาหรอกครับ พระพุทธเจ้าท่านก็สอนว่าการยึดติดกับตัวตนนี่แหละครับ มันเป็นต้นเหตุของความทุกข์นะ เพราะว่าตัวตนที่เรายึดติดเนี่ย มันไม่มีอยู่จริง ก็เราอ่ะเป็นคนสร้างมันขึ้นมาทั้งนั้นแหละครับ แหม เมื่อกี้เราก็ได้พูดกันไปเกี่ยวกับเรื่องของขันธ์ห้าว่ามันไม่เที่ยงกันแล้วใช่ไหมครับ มันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา แล้วทีนี้น่ะ ถ้าเรายึดติดกับขันธ์ห้า คิดว่ามันเป็นตัวตนของเรา มันจะเป็นยังไงล่ะครับ มันก็ทุกข์สิครับ มันก็จะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกาลและเวลา ต้องแตกสลายไป ถ้าเกิดว่าเรายึดติดกับมันมากๆนะครับ เราก็จะยิ่งทุกข์ใจมากยิ่งขึ้นเท่านั้นครับ คำว่าความทุกข์ในทางพุทธศาสนานะครับ ไม่ได้หมายถึงแค่ความทุกข์ทางกายนะครับ แต่หมายถึงความทุกข์ทางใจด้วย เช่นความวิตกกังวล ความกลัว ความผิดหวัง ความโกรธนั่นแหละครับ ความรู้สึกเหล่านี้น่ะ มันก็ล้วนเกิดจากการที่เราอะไปยึดติดกับสิ่งที่มันไม่เที่ยงแท้ทั้งสิ้นเลยครับ พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็เปรียบเทียบคำสอนของท่านนั้นให้เป็นเหมือนกับน้ำทะเลครับ ที่ไม่ว่าเราอ่ะจะตักขึ้นมาจากตรงไหน มันก็จะมีรสเค็มเหมือนกันทั้งนั้นนะครับ และคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมันก็เหมือนกันครับ ไม่ว่าเราจะตักขึ้นมาจากตรงไหนน่ะ มันก็จะมีจุดมุ่งหมายเดียวกันครับ นั่นก็คือการช่วยให้คนเราอ่ะหลุดพ้นจากความทุกข์นั่นเองครับ การหลุดพ้นจากทุกข์นั้นหมายถึงการที่เราอ่ะไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆ ไม่ว่าจะเป็นร่างกาย ความรู้สึกนึกคิด หรือสิ่งของภายนอก เมื่อเราอ่ะไม่ยึดติดเราก็จะไม่ทุกข์ใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตน่ะเราก็จะผ่านมันไปได้ สาเหตุของความทุกข์นั้นก็คือ อุปทานหรือความยึดมั่นถือมั่นนั่นเองครับ ความยึดมั่นถือมั่นนั้นก็หมายถึงการที่เรานะครับยึดติดกับสิ่งต่างๆ คิดว่าเราอ่ะเป็นมัน คิดว่ามันอ่ะเป็นเรา เป็นตัวเรา เช่นบางคนนะครับก็ยึดติดกับเอ่อตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับ พอโดนลดขั้นเนี่ยหรือว่าโดนย้ายแผนกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เสียใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ หรือยึดติดกับร่างกายพอแก่ลงหน่อยเนี่ยก็รู้สึกไม่ดีแล้วนะครับ ก็บอกตัวเองครับว่าฉันไม่แก่ฉันไม่แก่ครับสะกดจิตตัวเองเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ หรือยึดติดกับความสุข ยึดติดกับความคิด ยึดติดกับทรัพย์สมบัติอุ้ยหลายอย่างครับสรรหามายึดติดกันได้เยอะแยะเลยครับ ถ้าไม่ยึดติดเนี่ยมันก็คงจะไม่มีเรื่องราวของพวกผีเฝ้าบ้าน หรือว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์อะไรแบบนี้หรอกนะครับแหมความยึดติดเท่านั้นเองนะครับ ที่มันนั้นเป็นสิ่งที่รวบรวมครับทำให้สิ่งเหล่านี้น่ะไปไหนไม่ได้ กลายเป็นพลังงานที่ยังหลงเหลืออยู่วนเวียนอยู่ในโลกใบนี้ครับใครเห็นเข้าเนี่ยก็ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยน่าเวทนาเหลือเกินครับ แต่ก็นั่นนะครับ นอกเรื่องไปไกลแล้วเอาล่ะครับ เมื่อยึดติดกับสิ่งต่างๆเกินไปนะครับ เราก็จะกลัวว่าจะสูญเสียมันไป กลัวว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปซะอย่างนั้นแหละครับ เหมือนกับมูซันนะครับ ในเอ่อดาบพิฆาตอสูรน่ะที่ชอบความเหมือนเดิมครับ ไม่ชอบความเปลี่ยนแปลง ความกลัวนี่เองครับทำให้เราอ่ะเกิดความทุกข์ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าการยึดติดกับสิ่งต่างๆอ่ะมันเป็นเหมือนกับการแบกของหนักๆครับ ยิ่งเราแบกมากเท่าไหร่อ่ะเราก็ยิ่งเหนื่อยมากเท่านั้นแหละครับ และถ้าเราอ่ะอยากสบายเราก็ต้องปล่อยวางครับ ไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆ พระพุทธเจ้านะครับท่านก็สอนว่า เออ ถ้าเราอ่ะอยากจะหลุดพ้นจากความทุกข์ใช่ไหมครับ เราก็ต้องละอุปทานหรือความยึดมั่นถือมั่นเสีย เมื่อเราอ่ะไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะไม่ยึดติดกับความทุกข์ไม่ยึดติดกับความสุข ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตน่ะเราก็ผ่านมันไปได้ ท่านผู้ชมครับ พระพุทธเจ้าน่ะท่านไม่ได้เป็นนักปรัชญาที่เอาแต่คิดเอาแต่พูด โดยไม่มีเป้าหมายนะครับ แต่ท่านเป็นเหมือนกับหมอครับ ที่คอยรักษาโรคทางใจ โรคซึมเศร้า ให้กับพวกเราตั้งแต่ครั้งโบราณกาลเลยครับ ท่านเป็นนักจิตวิทยาที่มีเป้าหมายของท่าน และเป้าหมายของท่านนั้นก็มีเพียงข้อเดียวครับ นั่นก็คือการช่วยเหลือให้เราทุกคนน่ะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ ท่านมองเห็นนะครับว่าคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่บนความไม่รู้ครับ ไม่รู้ว่าอะไรคือความเป็นจริงของชีวิต ไม่รู้ว่าอะไรคือตัวตนที่แท้จริง เรายึดติดกับร่างกายความรู้สึกความคิดความปรารถนาและก็จิตใจอะคิดว่ามันเป็นของเราเป็นตัวเรา แล้วเราก็ตกเป็นทาสของมัน สะสมทรัพย์สมบัติแสวงหาชื่อเสียงไขว่คว้าหาความรัก และสุดท้ายแล้วอ่ะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ไม่จีรังยั่งยืนครับ วันหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องหายไป ต้องเปลี่ยนแปลงไป คนที่เอาแต่พูดว่านี่คือฉัน นี่คือของฉัน นี่คือตัวฉัน ของกูเว้ย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาที่ต้องสูญเสียสิ่งต่างๆไปเนี่ยพวกเขาอ่ะจะเจ็บปวดแล้วก็เสียใจเป็นทุกข์มากเลยนะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่แค่ชาตินี้เท่านั้นนะครับทุกท่าน แต่ว่าทุกข์มาหลายชาตินะครับ พระพุทธองค์น่ะก็เคยตรัสไว้นะครับว่าน้ำตาที่เรามีเนี่ยเคยร้องไห้มาตลอดการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันมีปริมาณมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่เสียอีกครับ โอ้โห ท่านผู้ชมลองคิดดูสิครับว่าเราอ่ะทุกข์ทรมานกันมามากมายขนาดไหน แล้วเราอ่ะจะทนทุกข์กันไปแบบนี้อีกนานแค่ไหนครับ พระพุทธเจ้าอ่ะท่านมีคำตอบให้กับเรานะครับ ท่านสอนวิธีการดับทุกข์ให้กับเรา แต่เราอ่ะต้องเปิดใจรับคำสอนของท่าน แล้วก็นำไปปฏิบัติครับ เราถึงจะหลุดพ้นทุกข์ได้ ท่านผู้ชมครับ พระพุทธเจ้าอ่ะท่านมองเห็นนะครับว่าความทุกข์ของมนุษย์น่ะมันเกิดจากโรคทางใจ มันคือการที่เราอ่ะไปยึดติดกับตัวตน ยึดติดกับสิ่งต่างๆ ท่านไม่ได้ต้องการจะตำหนิเราเลยนะครับ หรือสั่งสอนเรา แต่ท่านน่ะต้องการจะรักษาโรคนี้ให้กับพวกเราครับ ท่านเข้าใจดีนะครับว่าทุกคนน่ะต้องเจอกับความทุกข์ไม่ว่าจะมากหรือน้อย แต่ท่านก็มีข่าวดีมาบอกครับ นั่นก็คือ ความทุกข์นี้ดับได้ครับ เราสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์นี้ได้ ถ้าเรามองเห็นความจริง เห็นว่าตัวตนที่เรายึดติดเนี่ย มันไม่มีอยู่จริง มันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา เป็นแค่กระบวนการทำงานของขันธ์ห้า การเข้าใจเรื่องนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่เข้าใจในระดับความคิดนะครับ แต่ต้องเข้าใจในระดับจิตใจ ในระดับสัญชาตญาณเลยครับ เหมือนกับที่พระพุทธเจ้านั้นท่านตรัสรู้ครับ ท่านเห็นแจ้งในความจริง จนดับความยึดมั่นถือมั่นได้ทั้งหมด ท่านจึงหลุดพ้นจากความทุกข์อย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว และถ้าเรานะครับทำได้แบบพระพุทธเจ้า เราก็จะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นตามความเป็นจริง เราจะรู้ครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างน่ะมันเป็นไปตามเหตุและปัจจัย ไม่มีอะไรเที่ยงแท้ ไม่มีอะไรเลยครับที่เราต้องไปยึดติดมัน เราไม่ต้องคาดหวัง ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องเสียใจ เพราะเราเข้าใจครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เป็นธรรมดา เป็นธรรมชาติครับ จิตใจของเราก็จะเป็นอิสระ สงบร่มเย็น นี่แหละครับคือนิพพานเป้าหมายสูงสุดของชาวพุทธ การจะไปถึงนิพพานได้แน่นอนครับว่ามันไม่ง่าย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ พระพุทธเจ้านะครับ ท่านก็เป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาธรรมดาเหมือนกับเรานี่แหละครับ แต่ท่านนั้นทำได้ ท่านตรัสรู้ ท่านหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ แล้วทำไมอ่ะเราจะทำไม่ได้ล่ะครับ ศาสนาพุทธทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นจากการค้นพบของพระพุทธเจ้านี่แหละครับ มนุษย์คนหนึ่งที่ค้นพบความจริงอันยิ่งใหญ่ ความจริงที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน แล้วก็เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ไปตลอดกาล สิ่งที่ท่านค้นพบนั้นมันเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนับล้าน นับพันล้านทั่วโลกครับ นับถือท่านกราบไหว้ท่านด้วยความเคารพศรัทธา หลายๆท่านนั้นก็อาจจะเคยดูคลิป YouTube ฟังเทศนาฟังธรรมะเกี่ยวกับอนัตตาคิดว่าตัวเองเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ แต่ผมก็ขอบอกเลยนะครับว่า แค่คิดอย่างเดียวเนี่ยมันก็คงจะไม่พอหรอกครับ อนัตตานั้นไม่ใช่สิ่งที่เรานั้นเข้าใจได้ด้วยสมองเพียงอย่างเดียวครับ มันเหมือนกับเราอ่ะไม่มีวันที่จะเข้าใจรสชาติของทุเรียนได้ หากเราไม่ลองรับประทานดูครับ พระพุทธเจ้านะครับ ท่านก็ไม่ได้สอนว่าไม่มีตัวตนอยู่จริงนะครับ ท่านสอนว่ามันไม่มีตัวตนที่เที่ยงแท้ตั้งหากนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่เปลี่ยนแปลงไม่คงที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นวัฏจักร เป็นเหมือนกับแม่น้ำที่เราเห็นไหลไปเรื่อยๆครับ ไม่มีวันหยุดนิ่ง น้ำที่เราเห็นในทุกวันนี้น่ะ มันก็ไม่ใช่มวลน้ำเดิมของเมื่อวานนี้แล้วครับ การที่ยึดติดว่ามีตัวตนนี่แหละครับ มันเป็นบ่อเกิดให้เกิดความทุกข์ทั้งปวง เราทุกข์เพราะว่าเราอ่ะอยากได้อยากมีอยากเป็นใช่ไหมครับ อยากให้สิ่งต่างๆเป็นดังใจเรา พอไม่ได้ดังใจน่ะ มันก็เกิดเป็นความทุกข์ความผิดหวังซะอย่างนั้นแหละ มันก็เลยทำให้ผมนั้นนึกถึงเรื่องของชายคนหนึ่งนะครับ เขาเป็นคนที่รวยมากเลยนะครับ มีเงินมีทองมากมายครับ มีบ้านหลังใหญ่โตครับ รถหรูเนี่ยหลายคันเลยครับ แต่เขาน่ะกลับไม่มีความสุขเลยครับ เพราะว่าเขากลัวครับ กลัวว่าตำรวจจะมาจับเขาครับ เขาก็เลยหวาดระแวงครับ นอนก็ไม่ค่อยจะหลับเต็มอิ่มหรอกครับ ต้องพึ่งยาซะอย่างนั้นแหละ แถมยังกังวลใจอยู่ตลอดเวลาด้วยครับ บันดีคืนดีนะครับ ก็ไปแกล้งคนครับ ไปบูลลี่คนเข้าอย่างนั้นแหละ เพื่อกลบเกลื่อนปมด้อยของตัวเองนะครับ และนี่นะครับ คือตัวอย่างของคนที่ยึดติดในตัวตนครับ ยึดติดในทรัพย์สมบัติ จนทำให้ตัวเองอ่ะเป็นทุกข์นั่นเองครับ และนอกจากจะทำให้ตัวเองเป็นทุกข์แล้วนะครับ ยังทำให้ครอบครัวอื่นๆ อีกหลายๆครอบครัวครับ ต้องเป็นทุกข์จากผลการกระทำของเขาด้วยนะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็เพราะว่าเขาอ่ะไม่อยากละไงครับ ไม่ละความยึดมั่นถือมั่น ไม่ละความยึดติด ละตัวตน พระพุทธเจ้านะครับท่านตรัสรู้ ท่านเห็นแจ้งในความเป็นจริงของสรรพสิ่งครับ ท่านก็เลยหลุดพ้นจากกิเลสตัณหาอุปทาน ท่านน่ะจึงเป็นอิสระอย่างแท้จริงครับ การเข้าถึงอนัตตาน่ะต้องอาศัยการปฏิบัติธรรมนะครับ ต้องฝึกฝนอบรมจิตใจ เหมือนกับการฝึกฝนวิทยายุทธ เราอ่ะต้องฝึกฝนตนเองอย่างสม่ำเสมอครับ จนบรรลุถึงขั้นสูงสุดได้ พระพุทธเจ้าน่ะท่านก็ได้เปรียบเทียบการเข้าถึงอนัตตาครับ ว่ามันเป็นเหมือนกับการปลูกต้นไม้ เราต้องหมั่นรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย ต้นไม้นั้นมันจึงเจริญเติบโตครับ จิตใจของเรามันก็เช่นกันครับ ต้องหมั่นฝึกฝน ขัดเกลา จึงจะเข้าใจถึงความสงบ ความเบาสบาย และในที่สุดน่ะมันก็จะหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงนั่นเองครับ ท่านผู้ชมครับ การเข้าใจในเรื่องของอนัตตาน่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินไปครับ ขอเพียงแค่เราอ่ะตั้งใจจริงๆครับ มันฝึกฝนตนเอง ศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมครับ สักวันหนึ่งครับ วันที่เราโง่นั่นแหละครับ เราจะเข้าใจอนัตตา และเราก็จะหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้อย่างแน่นอนครับ เชื่อกันนะครับว่าเมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านประทับนั่งสมาธิพิจารณาตัวเองอยู่นั้นน่ะ สิ่งที่พระองค์ตรัสรู้ได้ก็คือการปลดปล่อยพระองค์จากความทุกข์ทั้งปวง บุคคลที่พระองค์กลายเป็นหลังจากที่ตรัสรู้แล้วนั้นน่ะ ต้องน่าอัศจรรย์อย่างมากแน่ๆเลยนะครับ ไม่ว่าพระองค์จะไปที่ไหนพูดคุยกับใคร พระพุทธเจ้านั้นก็ทรงดึงดูดผู้คนให้เข้ามาเป็นสาวก เกิดศรัทธาในพุทธศาสนาได้อย่างเสมอเลย และไม่ว่าใครก็ตามครับ ที่เข้ามาหาพระองค์ ไม่ว่าใครก็ตามที่อยากรู้ว่าต้นตอของความทุกข์คืออะไรอ่ะ พระพุทธเจ้าก็จะทรงถามคำถามเดียวกันนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ ท่านก็จะถามพวกเขาว่า คุณคือใคร ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนี้เลย เหนือสิ่งอื่นใดนั้นแล้วก็ถ้าคิดสิ่งไหนแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นนั้น ก็ต้องขอให้สมปรารถนาครับ คลิปนี้น่ะ ผมก็เอามารีเมคใหม่ครับ แหมกะว่าจะเอามาเล่าให้เข้าใจง่ายๆ มันก็ไม่ง่ายเหมือนเดิมเลยนะครับเนี่ย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ